ครับผม ลำดับต่อจากนี้นะครับตามกำหนดการนะครับก็คงจะเป็นการสนทนาครับ พูดคุย ในหัวข้อคุณภาพชีวิตครับที่คณะวิศวะจุฬาครับ นะครับก็จะ เป็นการพูดคุยอย่างง่ายๆนะครับแล้วก็ เราได้รับเกียรตินะครับจากวิทยากรสามท่านครับ ท่านแรกก็คือคุณสมพงษ์นะครับกิตินราดรครับผมท่านปัจจุบันท่านเป็นผู้อำนวยการอาวุโสนะครับบริษัทโมทีฟเทคโนโลยีจำกัดมหาชนครับ ครับผม ท่านที่สองนะครับคือคุณวุฒิวัฒน์หล่อตระกูลครับก็ปัจจุบันนะครับเป็นนิสิตปริญญาโทนะครับภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ท่านสุดท้ายครับคุณพนารายครับสิริเจริญก็ปัจจุบันนิสิตปริญญาโทเหมือนกันครับที่ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าครับ ครับผมก็เดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายที่แล้วกันนะครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นการพูดคุยกัน ง่ายๆครับเอาสนุกๆนะครับนะก็เป็นด้วยสาระครับเอาเป็นว่าเราค่อนข้างเป็นกันเองครับเมื่อกี้อาจจะหลายๆท่านอาจจะเกรงไม่กล้าถามคำถามนะครับถามตอนนี้ก็ได้นะครับ ครับก็ย้ายที่มานั่งตรงนี้แล้วครับก็เป็นกันเองนะครับไม่ต้องเกรงนะครับไม่ต้องเกรง <laughs> นะครับหนาวหรือเปล่าครับ รู้สึกว่ามันดูหลงเหลง <laughs> หนาวหรือเปล่าฮะ หนาวนะครับ <laughs> ก็ เนื่องจากหัวข้อวันนี้นะครับเราใช้ชื่อว่าคุณภาพชีวิตที่คณะวิศวะจุฬาครับต้องเล่าที่มานิดนึงทำไมต้องคุณภาพชีวิตนะฮะเพราะว่าคำว่าคุณภาพเนี่ยปัจจุบันเนี่ยสำคัญเหนือปริมาณนะครับ นะครับเราไปที่ไหนทุกที่ในโลกนะครับหรือในทุกๆที่ในในในประเทศของเรานะครับนะเทรนด์มันจะเริ่มเปลี่ยนไปครับการที่เราไปพูดถึงแค่ปริมาณเอาเยอะเอาน้อยเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ใช่ ประเด็นที่สำคัญแหละนะครับปัจจุบันจะแข่งขันกันเนี่ยต้องแข่งขันกันด้วยคุณภาพนะครับเราเลยนำคำนี้มาครับว่านำว่าคุณภาพชีวิต นะครับที่คณะวิศวะ มองอีกนัยยะหนึ่งก็เป็นคุณภาพนะของอนาคตครับของหลายๆท่านนะครับที่สนใจนะครับที่มาร่วมกิจกรรมเราวันนี้เช่นเดียวกันครับตอบโจทย์เหมือนกันฮะ เราไม่เน้นปริมาณใช่ไหมครับ <laughs> เราเน้นคุณภาพครับเพราะฉะนั้นทุกๆท่านที่มาวันนี้แน่นอนฮะคุณภาพนะครับแล้วก็คาดว่าจะเป็นคนคุณภาพของของคณะเรานะครับในอนาคตครับ เเริ่มต้นครับเมื่อกี้ผมแนะนำสั้นๆไปแล้วนะครับของวิทยากรทั้งสามท่านคงต้องลงดีเทลสักนิดหนึ่งนะครับขอเชิญผมอนุญาตเรียกพี่สมพงษ์นะครับนะครับขอเชิญพี่สมพงษ์ก่อนเลยครับ
ขอบคุณมากครับ อาจารย์ครับแล้วก็ ยินดีที่มาพูดมาพบปะนะฮะในงานนี้นะฮะ ผมอยากจะเรียนเกริ่นนำ สั้นๆก่อนนะครับว่า ข้อแรกเนี่ย คุณภาพชีวิต ที่นี่เนี่ย จะวัดจากอะไรได้บ้างนะครับ แต่ว่าผมพูดในแง่ที่ว่าเนี่ยคุณภาพชีวิต มันคงจะมีเรื่องของหลายแง่หลายมุมผมจะบอกนิดนึงว่า ผมรู้สึก สบายใจทุกครั้งที่ผมกลับมาที่คณะวิศวกรรมศาสตร์นะฮะ มันคงต้องมีอะไรผูกพันอยู่นะครับเอ่อเอ่อมัน มันมันรู้สึกปลอดโปร่งมันรู้สึกสบายใจ มันรู้สึกว่าได้กลับมาที่ครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเนี่ยตรงนี้ในแง่ของคุณภาพชีวิตเนี่ยในแง่ของผมผมวัดจากความรู้สึกของจิตใจนะครับ ถ้าเรามองภาพกว้างๆของคุณภาพชีวิตนะครับคุณภาพชีวิตของ ที่นี่ของสถานที่ใดที่หนึ่งนะฮะของครอบครัวหรือว่าของที่ทำงานหรือของสถาบันการศึกษานะครับบางทีเราจะนึกภาพถึง สิ่งแวดล้อมเป็นยังไงตัวตึกเป็นยังไงเครื่องไม้เครื่องมือเป็นยังไงนะฮะบ้านใหญ่หรือบ้านไม่ใหญ่นะครับผมคิดว่าตรงนี้ถ้าเรามองในแง่ของ physical แล้วเนี่ยที่นี่ก็ไม่เป็นรองใครแน่นอนอยู่แล้วนะครับเอาง่ายๆก็คือว่าอยู่ใจกลางเมืองนะครับเดินทางไปมาสะดวกถ้าหากว่าการคมนาคมไม่ดีคุณภาพชีวิตกว่าคุณจะมาเรียนที่นี่กว่าคุณเดินทางมาถึงเนี่ยก็คงจะ หมดสภาพไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นในแง่นี้ผมคิดว่าการเดินทางสะดวกชัดเจนใช่ไหมครับหรือในแง่ของ มันนอกจากอยู่ใจกลางเมืองถ้าคุณอยู่ไกลๆล่ะก็ยังมีรถไฟฟ้านะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนผมจะไม่พูดอะไรมากนะครับ แต่ผมคิดว่าเนี่ยจุดที่สำคัญอันหนึ่งนะฮะในแง่ของคุณภาพ ชีวิตที่นี่ก็คือคุณภาพทางวิชาการ นะครับ คุณภาพทางวิชาการเนี่ย เป็นอะไรที่อาจจะเป็นนามธรรมนิดนึงนะครับเราดูจากไหนเราวัดจากไหนผมก็คิดว่าเนี่ยในแง่ความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับตอบง่ายๆไม่ได้คิดอะไรมากเอาตอบจากอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเลยนะครับไม่ได้ตอบมาจากหลักเกณฑ์ อะไรมากมายนะครับว่าก็คือว่า ผมว่ามันอยู่ที่ คณาจารย์ ผมว่ามันอยู่ที่ สิ่ง อำนวยความสะดวกที่เกี่ยวข้องกับ การหาความรู้นะฮะห้องสมุดฐานข้อมูลที่เป็น database ต่างๆถ้าวัดกันจากตรงนี้ผมคิดว่าไม่ไม่เป็นรองใครนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านของคณาจารย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณมีปัญหาขึ้นมา คุณหาที่พึ่ง ถ้าคุณอยู่ครอบครัวคุณก็ต้องไปหาคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าตรงนี้ก็คงไม่มีคุณไม่แน่แล้วคงไม่หาคุณพ่อคุณแม่นะฮะอาจจะคุยกับภรรยาหรือสามีนะฮะแต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือว่าเนี่ยตรงนี้คุณมีปัญหาคุณมาหาคณาจารย์ได้คุณมาหาอาจารย์ที่ปรึกษาได้นะฮะแล้ว คุณจะรู้สึกว่า เป็นสิ่งที่ดีที่ได้มาคุยด้วยนะครับแล้วก็จะสามารถตอบโจทย์แก้ปัญหาต่างๆของคุณได้นะฮะ อันนั้นผมว่าสำคัญที่สุดแล้วเรื่องของคุณภาพของอาจารย์ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นภาควิชาไหนสาขาไหนนะฮะผมคิดว่าเนี่ยไม่ต้องพูดนะฮะชัดเจนอยู่แล้วนะฮะ ไม่จำเป็นต้องพูดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในแง่นี้ น่าจะเป็นสิ่งที่ เป็นคุณภาพชีวิตที่ไม่ควรจะมองข้ามนะฮะผมขออนุญาตแค่นี้ก่อนครับ
ครับฮะ รู้สึกชอบ ประโยคนึงนะครับที่ที่ทางพี่สมพงษ์พูดนะครับคือกลับมาแล้วรู้สึกเหมือนบ้านเนี่ย นะครับคือ ผมว่ารู้สึกดีนะครับเพราะว่า ถ้า ไปที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วเรารู้สึกว่า ฉันยังอยากกลับบ้านอยู่หรือแม้กระทั่งมาที่นี่แล้วผมก็รู้สึกเช่นนั้นเหมือนกันนะครับทุกๆวันที่ที่ผมมาทำงานที่นี่ผมรู้สึกว่าที่นี่เป็นเป็นเหมือนบ้านนะครับคืออยู่แล้วรู้สึกอบอุ่นนะอยู่แล้วรู้สึกสบายนะครับทีนี้ในมุมมองของของทางทางคุณสมพงษ์เนี่ยครับต้องเรียนนี้ครับคือปัจจุบันเนี่ยท่าน พี่ก็จบปริญญาโทที่นี่ สาขาทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับทางทางทางด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับก็ ท่านก็ได้ให้มุมมองนะฮะจากด้านนอกนะครับว่าจบออกไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาถามกันต่อว่าในมุมมองว่าจบปริญญาโทที่นี่นะครับ ไปทำงานแล้วเนี่ยนะครับรู้สึกยังไงนะครับทีนี้เดี๋ยวต่อนิดนึงครับคุณภาพชีวิตสักนิดนึงเพราะไหนๆเราเริ่มคุณภาพชีวิตไปแล้ว ลองถาม สองคนนี้ดีกว่าครับผมขอเรียกเป็นน้องน้องโยนะครับนะผู้ชายกับกับน้องบัวแล้วกันนะครับรู้สึกเป็นกันเองมากขึ้นนะครับคง สองคนนี้เนี่ยเนื่องจากยังเรียนอยู่ครับปัจจุบันนี้นะครับก็เรียนปริญญาโทอยู่นะครับที่ภาคสิ่งแวดล้อมแล้วก็ที่ภาควิศวกรรมไฟฟ้านะครับ ถ้าให้พูดในเรื่องการเดินทางเนี่ยปัจจุบันนี้ที่ที่เราเจอเจออยู่ทุกวันเป็นไงครับน้องโยรู้สึกไงบ้างฮะ
ก็อย่างที่พี่สมพงษ์ได้เรียนไปแต่ขั้นต้นแล้วนะครับว่าที่จุฬาเนี่ยค่อนข้างสะดวกเพราะว่าอยู่ใจกลางเมืองอยู่แล้ว โดยปกติอย่างผมการเดินทางของผมเนี่ยก็คือตอนเช้าผมก็ขึ้นรถเมล์แล้วต่อรถไฟฟ้ามา
อืม
ซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานเท่าไม่นานเท่าไหร่ตามตามปกติของการสัญจรในกรุงเทพนะครับ
ครับ
ซึ่งโดยรวมแล้วผมว่าการเดินทางค่อนข้างสะดวกมากกว่าในหลาย ๆ มหาลัยนะฮะ แล้วก็โดย โดยส่วนใหญ่แล้วสถาบันหรือสถานที่เราต้อง ที่ผมต้องมาติดต่อในในจุฬาเนี่ยมันก็จะอยู่ในในแคมปัสเดียวเลยในที่เดียวเลย
ครับ
ก็การเดินทางก็จะสะดวกเพราะว่าภายในนี้ก็มีรถโดยสารภายใน
อ่า
โดยรอบจุฬาอยู่แล้ว สัญจรตลอดเกือบทั้งวันนะฮะ ครับผมก็ไม่ต้องเดินทางไปหลาย
ครับ
ๆ ที่ ครับผม
อ่า รถโดยสารภายในก็เป็นรถไฟฟ้าด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมรถไฟฟ้าเลย
<laughs> พยายาม